เริ่มไลฟ์แม่งก็ ไม่ดีแล้ว เฮ้ยเอ้ยอยู่ๆไฟตกเฉยเลยอะไรวะ โอ้ย โคตรจะเหลือเชื่อจริงๆเลยวะ ไม่ตรงไหนดีวะ นี่แล้วกัน โอ้ยเปิดวันมาก็ไม่ดีเลย ตรงนี้ไม่มีอะไร เข้ามาทำไมวะเนี่ย โถ่นึกว่าจะมีของ และป่วย เดี๋ยวค่อยไป เพราะตรงนี้เราเคยมาแล้วนี่ว่า <coughs> ทำไอ้นี่ ทำ quest แล้ว ตรงนี้ก็มาแล้ว เคยมาเดินสำรวจแถวนี้แล้วรอบหนึ่ง
哎呀，天天给马洗澡，它都比俺干净。哎呀，好马，好。
เลยขอเลยขออีกขออีก ไม่ขอเกรงใจ โอเคเดลี่ละ นี่เราก็รู้แล้วเหรอเนี่ย เราก็สำรวจไปเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ย เขาเรียกว่าล้อหลอกล้อหลอก ไหนตัวไหนธนูวะเมื่อกี้ เอาธนูก่อนธนูน่ารำคาญ นี่เลย นี่แน่ มีธนูอีกหนึ่งโอเค เดินกลับไป โอเค แล้วก็ต่อยธนูแล้วก็ทีนี้ก็ easy แหละ ต่อยธนู อืม
天象盖地。
อืม มีอะไร เกรดใหญ่งี้ปลาจะหลุดยังไงอะพี่ โอ้โห สบาย โกลเด้นครับ จำได้ว่าในอีเวนต์มันมีอยู่ให้ทำโกลเด้นไอให้หาโกลเด้นครับ อุ้ย เสร็จแล้วมั้งเนี่ย อุ้ย อย่าดื้อ อย่าดื้อ ตัวนี้ดึงเกรดไม่ค่อยไปเลยวะ ดื้อ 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 ตัวนี้ดื้อ เนี่ยดื้อนะก่อ ขอบคุณครับ อืม แถวนี้เราไปค้นหมดแล้วนะ มีตรงไหนที่ไม่ได้ค้นอีกวะ อุ้ย quest
看什么看？去，别管闲事。
อ่าไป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  จับบุคคลต้องสงสัย มันจะไปไหนอะ แถวนี้มีใครให้ไอ้นี่อุ๊ย
要说最珍贵的
ชามข้าวชามอะไรอันนี้ทำอะไรอะ หรือเราทำไปแล้ววะ นี่เราน่าจะทำไปแล้วนะ Face V Invest Invest ไม่ได้แสดงว่าเราทำไปแล้ว ทำอะไร ทำอะไร เร็วๆดิ นี่นะกูล่วงเลย โดน สาม นี่แน่โดนกู โอเค เสร็จ บ้านนี้มีของไหม ไม่มีนะ ไม่มีเลยเอาเราไปแล้ว ใช้สตอรี่ เออ ไม่น่าเอ้ยทำไมตรงนี้หมอกมันเยอะจัง น่าสงสัยยิ่งนัก ยุ่ย วีเคอยู่นู่น อ๋อตรงนี้คือไอ้ตรงนั้น ไอ้ ตรงใกล้ๆบอส เออ ไปตรงนู้นก่อน อย่าไปจุดๆไป นี่ก็ไม่มีอะไร เฮ้ย ไม่มีอะไรนี่มา กูไม่ทำอะไรโถเอ้ย ของโจร ตัดก่อนเลย หาของอัพหาของอัพ อืมหาของอัพ อัพอาวุธอัพอาวุธ อืม หาของอัพอาวุธ แถวนี้มันก็มันมันก็ดูไม่มีอะไรแล้วนะเฮ้ย นี่เราทำไปยังอ่ะ โอเค หมู่บ้านนี้เรามาแล้วสำรวจไปแล้ว
南东节使馆。
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ได้ไหม ขอกันดีๆ เฮ้ยได้ว่ะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ request successful โอเค ขอต่อเลยได้ไหม ขอเนี่ยขนเนี่ยไอ้ขนนี้ก็ต้องก็ต้องใช้เยอะโอ้โหสามเปอร์ ขอได้ไหมสามเปอร์ โอ้ สติลนี้ตัว โอเค ปะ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  ไม่เอาก็ได้ ต้นไม้ไม่มีอะไรนะ แต่มันยังอีกมันยังอีกเจ็ดมัน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แสดงว่าเราพลาดตรงไหนไปอยู่พอสมควรปะเนี่ย
要想马儿撒蹄子，
มันต้องมีท่งมีท่ามอะไรแน่เลยแบบตาม
好马，好马呀！
แบบตามเขาอะไรเงี้ยเนี่ย เฮ้ยอะไร ขอฟังก่อนขอฟังก่อนขอฟังก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ในเมื่อฟังแล้ว อืม อืมในเมื่อฟังแล้ว ก็ขออนุญาตต่อยเลยแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีกล่อง มันจะเห็นไหม เอาอันนี้ก่อนแล้วค่อยลากไปนี่ต่อโอเคพอลากอันนี้เสร็จปุ๊บมาอันนี้ต่อ ปึ้งแต่อันนี้ก็สุดท้ายปึ๊บโอ้ยง่ายเกิน นี่แน่ นี่ เรียกผมว่านักฟาร์มระดับพระการ เจ็ดสิบเปอร์อยู่เนี่ย ต้องมีตรงไหนที่เราพลาดไปแน่เลยวะ มันแคมป์ ไม่ใช่แล้ว ก็ต้องอยู่แถวนี้หรอ นี่ไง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  อยู่กันกี่คงอ่ะ อยู่กันกี่คง สามคนวะ ถ้าเราไปเอาตัวนี้ก่อน ไอ้นี่ไม่เห็นเฉยวะ เอ้า อย่างงงไม่เห็นเฉย นี่แน่ไม่เห็นเหรอ นี่ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นก็ตายซะ แต่มัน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 อยู่โซนนี้นี่หว่าไม่ได้เกี่ยวกับไอโซนฝั่ง นู้น แต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์รอบๆเอ้ยตรงนี้นี่นี่นี่ ข้างหน้านี้คือ อ๋อไม่มีอะไร เอ่อ หมู่บ้านนี้ไม่ อันนี้มันอยู่